สวัสดีมิตรรักแฟน ต้องบอกว่าแหละมิตรรักแฟน แอล แอล วาย Live ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ลองเปลี่ยนอารมณ์บ้างนะ เราลองมาเล่นเป็น อ่า แอล แอล tft โหมด Hyper Low นะ มันจะไม่ใช่โหมดแบบ โหมดธรรมดา ถ้าโหมดธรรมดาคือมันจะมีเลือด หนึ่งร้อย นะ แต่ว่าอันนี้เป็นโหมด Hyper Low เป็นเหมือนโหมดที่แบบ อ่า เราไม่ต้องอัพเลเวล ของ เขาเรียกอะไรอะของกระดานเรานะ เออ มันจะแบบอัพให้เองทุกๆ turn เงินที่เราได้มาเราก็ถ้าเราไม่เก็บเราก็มา roll หาตัวละคร อันนี้ก็เป็นอีกเกมที่ผมเล่นมาประมาณ น่าจะประมาณสองสัปดาห์หรือไม่ถึงสองสัปดาห์นี่แหละนะ เพราะว่า มันไม่มีอะไรเล่นนะ เออแบบเล่นเกมอื่นมันก็เบื่อนะ ก็เลยลองมาเล่นเกมอื่นบ้าง ก็ใครที่ยังไม่เคยเล่นก็สามารถไปโหลดได้นะ ของ Garena นี่แหละ แอล แอล มันจะมีโหมดที่เป็น tft อยู่ ก็สามารถลองโหลดมาเล่นด้วยกันได้ ก็ถ้าเล่นแล้วอ่อนหรือขัดหูขัดตาแบบพี่ทำไมพี่ไม่เล่นอย่างนั้นวะอะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเป็นค่อนข้างเป็นมือใหม่เลย มาจัดไป อ่านะกลายพันธุ์เทคโนโลยีโอ้โอเคเทคโนโลยีระเบิด อ่าอ่าอ่า มาเล่นแบบ จับงูงูปลาปลาไปก่อนนะ ได้เทคโนเคมีระเบิดมาเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องขายตัวอื่น เล่นเป็นเทคโนเคมีกับ เทคโนเคมี ท้าดวลกระสุนแฝด อ่าตัว damage หลักน่าจะเป็นออกอตนะ ไอตัวม่วงๆตัวที่สองอะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอตัวละครมาก็จะให้ดูนะ ไม่รู้นะว่าคนในช่องได้เล่นแบบนี้บ้างหรือเปล่านะ โอ้สองดาวหมดเลยฮะ ไม่ชนะเงี้ยเงี้ย ไอ้เงี้ยก็คือแบบเขารีหาตัวกันยับยับเลยนะ เรา เอาไว้ก่อนแป๊บนึง ที่จริงโหมดเนี้ยมันเป็นโหมดที่แบบตายง่ายมากนะ <laughs> คือ อย่างที่บอกนะเลือดมันมีแค่ยี่สิบอะเออตายคือแบบแป๊บแป๊บแป๊บจบแป๊บแป๊บจบนะ ก็เดี๋ยวอาจจะเล่นเดี๋ยวดูก่อนว่าถ้ามันไม่ยืดเยื้อก็อาจจะเล่นสักสองเกมนะ ถ้ามันยืดเยื้อก็ต้องเอาเกมเดียวแล้วกันนะ มา แต่จริงๆมันไม่น่ายืดเยื้อมันน่าจะมาสักสิบ สิบกว่านาทีนะไม่ไม่น่าจะเกินสิบห้าหรอกมั้ง เอ่อ เทคโนเคมีเหรอ เทคโนเคมี ถ้าพูดถึงเทคโนเคมีมันต้องเป็น แท้งใช่ไหม ต้องเป็นแท้ง มาเทคโนเคมี นักประดิษฐ์คงไม่ต้องใช้ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ๋ออันนี้มาไว้ก่อนนะ ไว้ใช้แก้ขัด เทคโนเคมีสองไปก่อนนะ อ่า มาซาฮาเป็นกายพันธุ์ กายพันธุ์มิมุนโด เอาเราเอามาซาฮาไว้เป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งก็น่าจะ work นะ อ่ะ จัดไปจัดไป ใครเคยเล่นก็สามารถคอมเมนต์ได้นะว่าเคยเล่นหรืออะไรยังไง แล้วมีแบบเทคนิคไง หรือไม่ก็เดี๋ยวจอยมาเล่นก็ได้เนี่ย ชื่อก็ตามนี้เลยนี่ hahel แต่ว่าตัวท้ายเป็นตัว ไอ ใหญ่นะ นี่ ก็ประมาณนั้น โอ้นี่เจอโยเดน ยับ โยเดนเป็นสายที่แบบขึ้นไวมาก ของเรายังไม่ได้ขึ้นเป็นไอ้นี่เลยอะ อ่า เดี๋ยวนะ จัดไป อันนี้เอามาสหาจัดไปนี้ ส่วนอันนี้ อืม ไอ้พวกตัวบาทหนึ่งนี่ไม่ค่อยอยากจะนี่เท่าไหร่ กระสุนแฝดเอามาใช้ก่อน อ้าว โอเค กระสุนแฝดเอามาไว้ใช้แก้ขัดได้ก่อนอะ เทคโนเคมี ที่จริงเทคโนเคมีเราควรเล่นคู่กับอะไรเนี่ย อ่า นี่ครบแล้วเดี๋ยวค่อยเอาเธอหน้า เทคโนเคมีถึกทนกระสุนแฝด เฮ้ย แกงแพงก็แปลว่าแกงแพงใช้ได้อยู่นะ กระสุนแฝด ไว้คู่กับออกอตได้อยู่กระสุนแฝด ที่เหลือก็เป็นแท้งเพียวๆ เล่นเป็นสายที่แบบเอาบัฟบ้านมาเป็นระเบิดอยู่แล้ว ระเบิด เมื่อเทคโนเคมีตายจะระเบิดสร้างความเสียหาย เวท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามพลังชีวิตสูงสุดของศัตรู เอ่อ พลังชีวิตสูงสุดของเราในระยะสองช่อง โอเคอยู่ ครับ เฮ้ย ชนะ โอเค พยายามเลี้ยงเลือดไว้ก่อน ถ้าแพ้ทุกแมตช์นี้ก็คงไม่ไหว ต่อไปเอาเป็น เหมือนธนูจะมีแล้ว เอาเป็นเทียร์ เทียร์หรือเกาะเกาะไม่ได้เอาเป็นเทียร์ก่อนแล้วกัน มาเทคโนเคมีอาคมมาไว้ อ่า สีก็ออก เออเออเทคโน อ่ะ เทคโนเคมีกับกระสุนแฝด จัดไป ครับ อาคมนี่เอามาเผื่อๆไว้เฉยนะ ไม่ใช่อะไร อาคมมันจะมีตัวอะไรที่เล่นกับไอ้พวกนี้ได้ปะเนี่ย เออเล่นรัก ผมว่า damage เอาไปนี้ก็ได้ แต่ว่ามาซาฮาก็ ไหนๆก็เอาไว้แล้ว เอาเก็บไว้สักหน่อย เอา เอานี้ออกดีกว่า สเวน โอ้ รอบนี้ก็ไม่น่าชนะ ของเขาสองดาวเยอะกว่า มันสองดาวแทบทั้ง มันสองดาวทั้งทีมเลยนี่หว่า ของเรายังมีสองดาวแค่ตัวเดียวเอง มา แทบจะลังท้ายอยู่แล้วตอนนี้ สาม สี่ ห้า หก อันดับหก จัดไป จัดไป เทคโนระเบิด เดี๋ยวต้องดูบัฟบ้านอันที่สองนะ ว่าจะมีบัฟอะไรดีบ้าง กายพันธุ์ยูเดน เทคโนเคมีมันมีท้าดวลด้วยนี่หว่า ท้าดวลเดี๋ยวต้องเอาเป็นตัวอื่นไปนะ อย่างไคสะอะไรพวกนี้น่าจะดีกว่า ไม่รู้นะ พูดชื่อตัวละครวันนี้ คนในช่องมันจะแบบ พี่ มึงพูดอะไรของพี่เนี่ย เอ่อ เพราะบางคนก็อาจจะไม่ได้เล่นนะ สำหรับคนที่เรา เอ่อ คนที่ดูช่องเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เล่นนะ ของ tft อย่างเงี้ย ซึ่งผมเคยเล่นอ่ะ เมื่อนานมาแล้ว แล้วก็เพิ่งจะกลับมาเล่น เพราะเพื่อนมันชวนมาเล่น เออ ก็จะแบบว่าลืมหน่อย เพราะอันนี้มันผ่าน อันนี้มันเป็น น่าจะเป็นซีซั่นที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้อ่ะ ตอนผมเล่นน่าจะแบบซีซั่นแรกๆอยู่นะ เพราะสมัยนั้นมันเพิ่งเข้ามาด้วยแหละ อ่า ทีมคุณได้รับเทคโนโลยีเพิ่มอีกหนึ่งตัว นี่ดีอยู่ จัดปะ ปั๊บปั๊บปั๊บ กลายพันธุ์เทคโนเคมี อ่า โอเค แทนมาซาฮา แต่มาซาฮามันสองดาว เอา <laughs> เอาแก๊งแพงออกดีกว่า อันนี้ไปล้วง เดี๋ยวหน้าขายแก๊งแพงเอาไว้ มาซาฮา เสริมแก่งส่องแสง อืม ไม่น่ามีอะไรเล่นอ่ะ เฮ้ย จริงกลายพันธุ์น่าจะได้สามนะ ได้มุนโดะด้วยตัวหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวใครสะ ท้าดวล ท้าดวลเป็น damage อีกตัวหนึ่ง ก็ได้กลายพันธุ์สามอีกพอดี โอเคอยู่ และจริงของอันนี้มันจะมี วอล วอลวิก วอลวิก เป็นท้าดวล เออ ก็น่าจะเข้าไคสาดีพอดี โอเค น่าจะพอโอเคอยู่ ที่เหลือก็ต้องหลุดอยู่ที่ดวงแล้วแหละ ตอนนี้ว่ามันจะมาหรือเปล่า มันเป็นเกมที่แบบค่อนข้างใช้ดวงเยอะพอสมควรนะเกมนี้ เอาซามิล่ามาไว้ก่อน ยังไม่รู้จะเอามาทำอะไรนะ เอามาไว้ก่อนแล้วกัน แก๊งแพง อ่ะ ไว้เผื่อปั๊มตังค์นิดหน่อย
Have you met my flea?
พี่น้องถึกทนอ่อนอีกทัน อืมอืม พอ เก็บไว้ก่อน โหมดนี้มันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องบริหารเงินอะไรมากนะ <laughs> ไม่ต้องเก็บไว้บริหารแบบอัพ อ่า เขาเรียกอะไร เหมือนอัพช่องตัวละครของเราที่จะเอาใส่นะ เราเอาแบบรีหาตัวยาวๆได้เลย สบาย ได้เงิน เงิน เงิน คี ดาบ โอเค อ่า มี มีคี มีเทีย เทียสองอัน มีเกาะ เป็นได้เรามีคี เอาเกาะแล้วกัน อันนี้ใส่ให้ นี่เลย แล้วก็นี่ มุนโด มุนโดใส่แทนนี้แล้วกัน นี่ ถึกไปเลย มุนโด ได้เป็นตัวแท้ง อืม เป็นแท้งสี่ดาวตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราเอาให้มันถึกๆ ไม่ใช่สี่ดาวสิ มันเป็นตัวแท้งสี่บาท เออ กลายพันธุ์ กลายพันธุ์ ขี้ อ่า เดี๋ยวไอ้พวกนี้ต้องเอาไว้ให้ตัวอื่นบ้าง เทียเทีย ดาบสตาติกก็น่าสนใจอยู่ เดี๋ยวรอก่อน น่าจะแพ้นะรอบนี้ นั่นไง เจอบับบ้านเป็นท้าดวลกับท้าดวล เล่นท้าดวลสองแสงนี่เป็นท้าดวลอีก โอ้ ท้าดวลก็โกงนะจริงๆ อ่า วอลวิก สมิล่าขายทิ้งแม่งเลยแล้วกัน จัดมา อืม นี่ไงเอากอดมาละ กระสุนแฝดเทคโนเคมี อ่า แต่เราต้องเอาเก็บไว้ก่อน มาสหามันจะ ดาเมจมันน่าจะเบานะ เราไม่มีแบบเป็นบัฟอาคมอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็ล็อกหน้าไว้ก่อนแล้วกัน อีกฝั่งน่าจะเล่นเป็นทหารรับจ้าง ใช่ ทหารรับจ้างกระสุนแฝดอ่ะ โอ้ ไอเทมแม่งใส่อย่าง ไอเหี้ย ไอเส้น <laughs> ทำไมไอเทมมันใส่สุดขนาดนั้นล่ะลูก แกงแพงมันสองดาวแล้ว โอเค มา ตัวที่จะใส่เพราะฉะนั้นต้องเป็นอันนี้ นี่ เป็นตัว damage น่าจะเป็นตัว damage หลักอีกตัวหนึ่งของทีมอ่ะ อันนี้ใส่นี้แล้วกัน เป็นตีคีและเจาะเกาะ อ่ะ ใช่ไหมวะ ลืมละ เออ ใช่ ตีคีและเจาะเกาะ เพราะฉะนั้นต้องใส่เป็นคู่กับดาบคีเดี๋ยวรอดาบคีก่อน อืม เดี๋ยวรอ อันนี้ก่อนค่อยรีหาแล้วกัน ที่จริงมันเจ็ด เจ็ดตำแหน่งแล้วเราควรเอาเทคโนเคมีไปได้เลย อืม เดี๋ยวรอไอเทมดูก่อน ธนูอีกอะ อันเดิม ผู้ทรงภูมิกายพันธุ์ได้รับ กายพันธุ์ ผู้ทรงภูมิ กายพันธุ์ยังไงมันก็น่าจะครบอยู่แล้วทีมเรา แต่ว่ามันเหลือใครสะใช่ไหม เอานี้มาก่อนแล้วกันไม่เป็นไร จัดมา กายพันธุ์ เนี่ย ราบ
Have you met my fleas?
รีไปหนึ่งจังหวะ อยู่ในสัดส่วนเสริมแกง บางทีแบบรีเพลินๆนี่แบบกดข้ามไปก็มีนะ โอเคนะนี่มาสองตัว มุนโดกับอันนี้ กดเพลินๆแม่งกดรีข้ามหน้าไปเฉย ไอตัวหนูนี่ไม่น่าจะต้องใช้ เอาแค่สองดาวก็พอละ
I see things clearly.
โอเค นี่ เดอะแบก เอาก่อน
All will know in time.
มา เป็นนี้สองดาว แกงแพงขาดตัวหนึ่งยังไม่มาเลย เอานี่มาละ โอ้โห พูดพูดมาปั๊บครับ ตรงนี้ต่อไปต้องเหลือเอาก่อนแล้ว เอาตัวหนูออกดีกว่า เอา เอาไอ้นี่ อ่ะ เป็นถึกทนอีกตัวหนึ่ง นี่ไว้นี่ เอาหนูอีกแล้ว หนูเอาไว้ที่สองดาวน่าจะพอละ damage หลักเราไม่ได้มาจากหนู เรามาจากตัวอื่นมากกว่า ปั๊บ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  ปั๊บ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  ยิงไป ยิงไป damage หลักตอนนี้จะอยู่ที่มาซาฮานี่หนึ่งตัว แล้วก็เป็นตัวนี้เอากอด เป็นตัวนี้เป็นกายภาพ ส่วนมาซาฮาจะเป็นตัวเวท แล้วก็จะอีกตัวหนึ่งก็เป็นแก๊งแพง เออ ตัวที่โจรสลัด นี่จะเป็นตัวนี้ โอ้ตะกาทหารรับจ้าง อันนี้มา ยังไม่รู้ได้ใช้เปล่า แต่เอามาไว้ก่อนแล้วกัน
I see things clearly.
มา มาซาฮา อันนี้มันถึกทน ตะกะ อันนี้มันต้องป้อนตลอด นี่ แดกเข้าไป อ่า อ่า มาซาฮา โอ้ ผมว่ามาซาฮาต้องสามดาวแล้วจังหวะนี้ ขาดอีกสองตัว แต่ว่าไอเทมมันยังไม่ค่อยมาเลยว่ะ ไอเทมรอบนี้ก็เป็นลด เขาเรียกว่าอะไร ลดความเร็วการโจมตีอีกฝั่ง รอบนี้ โอ้ นี่ดาบคี ถ้าเราใช้ดาบคี เอ้ย ถ้าเราเอาดาบคีเอาก่อนแล้วคีมันจะเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย จะเอานี้ก่อน แต่ผมว่าดาบคีมันไม่น่ามาแล้ว เอาดาบคีมันแล้วกัน โอ้ สองตัวโอเค สวยๆเลย เฮ้ย มาซาฮาอีกตัวเดียวอ่ะ ไม่มีเงินละ อันนี้เอาให้ มุนโดแล้วกัน ถึงจะแค่ดาวเดียวก็เถอะ เฮ้ย เป็นตัวละคร อันนี้ไม่น่าจะต้องใช้ละ
By your command.
บางตัวมันทำไม่ทันนะ เดี๋ยวค่อยกินทีหลัง แค่สามดาวทุกตัวมันก็น่าจะยากไป เราต้องเอาตัวที่มันน่าจะสำคัญที่สุดก่อน ปับ ปับ โอเค ยิง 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 ขึ้นมาเป็นที่สอง โอ้ แต่สภาพมันก็ล้อแลกกันแทบทุกคนอะ ยกเว้นอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งนี่แบบ เลือดสิบสองอะ ยังเหลือเหลืออยู่ ชิ้นส่วน จริงเหรอพี่น้องชิ้นส่วนกระสุนแฝด กระสุนแฝด เอาไว้ก่อน ตอนนี้ต้อง เทคโนเคมีว่ะ อ่า ไม่น่าจะต้องใช้ อันนี้ก่อน แกงแพงน่าจะต้องขายทิ้งไปก่อน เทคโนเคมีน่าจะได้สัก เจ็ด สามสี่ โอ้ ถ้าลงทุกตัวมันก็ได้เก้าตัวอยู่นี่หว่า งั้นแกงแพง แกงแพงเอาออกไป เอานี้ไป เทคโนเคมี จัดไป โอ้ เราน่าจะแพ้ไป เจอใครเนี่ย เจออันดับสาม ป๊าบ โอ้ โอ้ ล่วงเลย โอ้โน ทำไม อันดับห้า ล่วงเลยเหรอ <laughs> รักอีกแล้ว รักอีกแล้ว ขี้โกง เดี๋ยวเราขอดูก่อน แป๊บหนึ่งค่ะ เมื่อกี้น่าจะเป็นแพ้เพราะไอตัวที่เป็นรักเหมือนกันอะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราเจอใครวะ หรือมันตายไปแล้ว นี่นี่ โอ้ ไอ้จะใส่ไอเทมแบบอย่างสุด สามชิ้น ตีปกติจะฟื้นฟูมานาแปด คีหมัดอันนี้อีก เล่นเป็นอาคมแปดด้วย โอ้ ถึงว่าแม่งยิงโคตรแรงเลยอะ ดัดแปลงโยเดน โยเดนอาคมว่ะ โยเดนสามอาคม แรงจัดเลย อาคมเรโร่ สัญลักษณ์อาคม คอมนี้ก็น่าสนอยู่นะ โยเดนอาคม เดี๋ยวจะได้จำไว้ จำไว้ไปเล่น ก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันว่าใครมันจะได้ที่หนึ่งนะ ผมว่าไออาคมแปดนี่น่าจะได้ที่หนึ่งอยู่นะ อาคมแปดนี่น่าจะได้ที่หนึ่งอยู่ ขอ ขอดูคนอื่นเขาเล่นไปก่อนแล้วกันเพื่อเป็น แนวทางนะ แล้วก็มัน มันน่าจะอีกแค่รอบสองรอบก็น่าจะจบแล้วอะ ขอดูไอ้เนี่ย ไอ้อาคมแปด ปาบ ยิงทีหายอะ โอ้ยิงโคตรแรงแล้วแบบถี่จัดเลย เฮ้ย โอแพ้ว่ะ เฮ้ย เอ้ย อาคมเจอท้าดวลตบตายว่ะ เอ้ย ดุอยู่ โอเค น่าจะเป็นแมตช์สุดท้าย น่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายละ ดูจากสภาพคลิปแล้ว โอเค น่าจะได้แค่รอบเดียวแหละ เพราะมันน่าจะเกือบยี่สิบนาทีละ ขอดูก่อนละกันนะ เป็นแนวทางนี้เล่น sniper sniper ดัดแปลงขาดอีกตัวหนึ่งเหรอ เฮ้ย ทำไมมันไม่เอาลงให้ครบครบหกตัวไปเลย แค่ตัวเดียวเองอะ โบนัสความเสียหายเพิ่มอีก ต้อง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ จังหวะนี้ sniper กับท้าดวลครับ sniper ยิงยับครับ โอ้ยิงยับ sniper ชนะ แล้วก็ชนะไปเป็นที่เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย โหมด โหมดเนี่ยจริงๆอ่ะ มันไม่ควรเล่นทีมที่เกิด เกิดช้า แล้วควรเล่นทีมที่แบบเกิดเร็วที่สุดนะ ถึงจะดีนะ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ อ่า แอล แอล โหมด tft อี พี ที่หนึ่งของเรานั่นเองนะ ถ้าใครแบบอยากเห็น เขาเรียกอะไร ถ้าอยากเห็นแบบเป็นยังไงนะ เล่นแรงหรืออะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะได้ไปหัดแล้วอะไรให้มันมากกว่านี้นะ ก็วันนี้น่าจะเพียงประมาณนี้สำหรับการเล่น tft อี พี หนึ่งแล้วกันนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม